เป็นคู่ที่ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามทีปัญหาเรื่องมือที่สามไม่เคยเกิดขึ้นกับบ้านนี้
คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราแต่งงานช้า แล้วเราอิ่มแล้ว เรารู้สึกว่ามันพอแล้ว ตอนนั้นแต่งประมาณสี่สิบกว่า
ค่ะ
ผมนะผมก็เลยรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องมีใครแล้วเพราะว่าเขาก็สวยมาก
นี่จุดไอ
นี่สวยมาก
สวยเออเออสวยคือเนี่ยมีคน
ทำจนเจ็บหน้าหมดแล้วนะตอนนี้
ผมมีความรู้สึกว่า เราอยู่ในในสาธารณะด้วยแล้วเดี๋ยวนี้โซเชียลมันแรงด้วยเพราะฉะนั้นการที่ถ้าเราทำอะไรผิดพวกนี้เนี่ยมัน มันจะเร็วมากในการที่ทำให้ครอบครัวเราพังทั้งทั้งที่ตอนนี้ครอบครัวเรากำลังสร้างมาค่อนข้างจะแข็งแรง
อืม
บอกตรงๆเลยนะว่าเรามีความสุขมากๆตอนนี้ฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทุกๆเรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นน่ะผมแต่ละก้าวของของผมเนี่ยผมไม่กล้าไม่กล้าเดินพลาด
อืม
คือนึกถึงภาพแบบพี่เปิ้ลนาครไป จีบผู้หญิงสักคนหนึ่งหรือไปนั่งอยู่กับ
ใช่
อะไรจะเกิดขึ้น
โอ้โห โอ้โหนี่
อะไรได้เลย
ยิ่ง ยิ่งกว่าติดกล้องวงจรปิดอีกทั่วประเทศ
เครือข่ายเหรอ
ใช่เครือข่ายเขาเยอะมากเขาเป็นคนที่เพื่อนเยอะทั้งประเทศยิ่งเขาเรียนคอร์สเรียนพวกธุรกิจอะไรทั้งหลายแหละเป็นสิบสิบคอร์สเนี่ยไป ภาคเหนือกลางอีสานปุ๊บเอาละส่งรูปมา แกแกฉันเห็นพี่เปิ้ลนั่งกินข้าวอยู่ที่นี่อ่ะ
อ่า
แกแกฉันเห็นพี่เปิ้ลนี่อยู่นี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 ่ทั่วประเทศถ้าเราไปนั่งกุ๊กกิ๊กกับผู้หญิงที่ไหนในละตาย
แล้วพอเห็นแล้วแล้วไงคะน้องจูนทำไงคะลูกถ้าเกิดว่าหนูมีคนส่งรูปมา
ยิ่ง
ก็มีมีส่งมาตลอด
อ่าแล้วหนูส่งไปอะไรไปหาพี่เปิ้ล
ไม่ไม่ได้ว่าเลยแบบอ่ะอยู่นี่เหรอ อ่ะรู้ได้ไงบอกเออรู้แล้วกันเขาก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่เคยทำอะไรพวกนี้ด้วยพี่เปิ้ลไม่เคยมาพลาดเรื่องนี้ให้เขาระแวง
ค่ะค่ะ
หมายถึงไม่เคยพลาดให้เขาจับได้เหรอ
เอาใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆคนเราถ้าสังเกตนะครอบหลายๆครอบครัวที่ทำไมเมียถึงเวลาพูดเรื่องนี้ทีไรนะตีตบหัวผัวทุกที เพราะอะไรเพราะผัวเคยพลาดเขาเรียกมีแผลก็จะทำให้ผู้หญิงระแวงแต่ของเราอ่ะเราไม่เคยมีแผลไม่เคยมีไม่เคยเรื่องพวกนี้เขาก็เลยไม่นึกภาพไม่ออกว่าผมจะไปทำอะไรพวกนี้ได้ยังไงแล้วผมเองพี่เปิ้ลก็ไม่กล้าด้วย
อืม
ไม่กล้าเพราะตัวเชี่ยวแม่งโหดร้ายมาก
อืม ค่ะ
อ่ะในทางกลับกัน ฮะ
พี่อ่านสมองอ่านในทางกลับกันท่านี่ ใช่ไหมนี่อ่านสมองอ่าน
คำคำนั้นเลยตายแล้วล้อเล่นล้อเล่น
ถ้า ถ้า นี่ กลับกันถ้า
อ่ะ
ถ้าถ้าจูนเป็น
ถามก่อนเจ็ดวันทุกวันนี้ ออกไปแตรแตรแตรเนี่ยกี่วันในเจ็ดวันทุกวันนี้นะเอาทุกวันนี้
อ่ะให้ผัวตอบ
ไม่ต่ำกว่าสี่วัน
จริงเหรอ
ไม่ต่ำกว่าสี่วัน
พี่ไม่ต่ำกว่าสี่นี่ก็คือห้าหกเจ็ดแล้วนะ
ไม่ต่ำกว่าสี่เพราะว่าเพื่อนเขาเยอะมากชีวิตอยู่ได้ด้วยน้ำตาลจากแอลกอฮอล์ ใช่ฮะมันจะ alert มันจะ alert และอารมณ์ดี
เอาถามจริงๆนะฮะทำงานเยอะมากขนาดนั้น
ค่ะ
ลูกสี่อีก ไม่เหนื่อยหรอ
นั่นแหละคือการพักผ่อนของจูนพี่อั๋น จูนสตาร์ทตีห้าตีห้าครึ่งแล้วจูนก็จะหาเวลา snap ของจูนเองเบาๆแต่ก็งานก็คือจะ run ตลอด ทุกงานหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจันทร์ถึงศุกร์อ่ะจะจบประมาณหกโมงหกโมงครึ่งถ้าไม่ต่อจากไลฟ์อาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย จูนจะไม่ให้รับงานอะไรเลยหลังหกโมงครึ่งหรือหนึ่งทุ่ม
อืม
แล้วจูนก็จะกลับมาบ้านก่อนมาจัดการเด็ก
ค่ะ
เอาลูกนอนลูกบ้านจูนนอนสองทุ่มทุกวัน
อืม
จัดการนอนเสร็จที่เหลือเป็นเวลาจูนละ ใช่นั่นคือการพักผ่อนของจูนถ้าจูนอยู่บ้านสักสองสามวันนี้นี่รู้ละ
อ๋อ
อีนี้เนี่ยมันจะซึมเศร้าแล้วนะมันไม่ได้ออกไปไหนนะป่วยละแบบ
แสดงว่าเราอะถ้าพูดก็คือ extrovert ขั้นสุดไหมแปลว่าการออกไปสู่โลกภายนอกเจอผู้คนล้านแปด
ชอบ
เป็นการชาร์จพลังเรา
ใช่
ส่วนมากอ่ะในประเทศไทยอ่ะเมียจะรอการกลับบ้านของผัว
ค่ะบ้านนี้
ผัวรอการกลับบ้านของเมีย